ถ้าคนที่คุณรักกลับมีใครอีกคน ซ่อนอยู่ข้างหลังคุณมาตลอดคุณจะเลือกอยู่ หรือจะเดินจากไปพร้อมหัวใจที่ยังแตกสลาย รักนี้มีแค่เรา ฝนโปรยลงมาช้าๆเหมือนบทเพลงเศร้าที่ไม่มีวันจบ เมษายืนอยู่หน้าประตูร้านกาแฟเก่าที่เธอ และเขาเคยนัดกันครั้งแรก กลิ่นหอมของกาแฟยังลอยคลุ้ง แต่ในหัวใจกลับเย็นเยียบ มือเธอกำโทรศัพท์แน่นเสียงข้อความแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง เขาส่งข้อความมาสั้นๆ แค่บอกว่าให้รอ แต่เวลาผ่านไปนานเกินกว่าที่หัวใจจะนิ่งได้ สายลมพัดแรงจนผมเธอปลิวปะหน้าผากรู้สึกเย็นวาบไปถึงกระดูก เธอมองเข้าไปในร้านแสงไฟสลัวสะท้อนเงาเก้าอี้ตัวเดิม เก้าอี้ไม้สีเข้มที่เขาเคยนั่งตรงข้ามยิ้ม ให้เธอด้วยสายตาที่อ่อนโยน เมษาก้าวเข้าไปทีละก้าวเสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้องในใจ เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอกออกมา เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงที่ของเขา ผู้หญิงคนนั้นก้มหน้าเหมือนรอใครสักคน มือของเมษาสั่นเล็กน้อย เมื่อเธอหยุดยืนใกล้โต๊ะนั้น กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมาปะปนกับกลิ่นกาแฟ ดวงตาของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเงยขึ้นมาสบตากับเธอ เป็นสายตาที่คุ้นเคยเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ริมฝีปากของผู้หญิงคนนั้นยกยิ้มอย่างช้า ฮ่าฮ่า มืออีกข้างวางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะเบา ฮ่าฮ่า เมษารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างรัดรอบอกจนหายใจไม่ออก เสียงข้อความดังขึ้นอีกครั้งในมือของเธอ เขาส่งข้อความมาอีกแล้ว แต่คราวนี้คำพูดสั้นกว่าครั้งก่อน เพียงประโยคเดียวที่ทำให้ใจเธอเต้นแรงกว่าเดิม อย่าหนีกันนะ มือเธอสั่นจนโทรศัพท์แทบหลุดจากมือ เธอเงยหน้ามองผู้หญิงตรงหน้า ลมหายใจติดขัดเหมือนมีหมอกหนาทึบในอก หญิงสาวคนนั้นเอียงคอเล็กน้อย เหมือนกำลังรอฟังคำตอบบางอย่างจากเธอ เมษาหันมองรอบร้าน เก้าอี้ว่างอีกตัวเหมือนเชิญชวนให้เธอนั่งลง เสียงเครื่องชงกาแฟด้านหลังดังขัดกับความเงียบระหว่างสองคน เมษาค่อยๆดึงเก้าอี้ออก เสียงขาเก้าอี้ขูดพื้นไม้แผ่วเบา เธอนั่งลงตรงข้ามผู้หญิงคนนั้น สายตาของพนักงานหลังเคาน์เตอร์มองมาชั่วครู่ ก่อนจะหันไปสนใจแก้วกาแฟใหม่ที่กำลังริน เมษาพยายามกลืนน้ำลายทั้งที่คอแห้งผาก คุณรู้จักเขาด้วยเหรอ เธอถามเสียงเบา หญิงสาวคนนั้นหัวเราะน้อย ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะฟังดูอบอุ่น แต่กลับทำให้ใจเธอหนาวสั่น เรารู้จักกันดี เมษายกมือขึ้นแตะแก้วน้ำตรงหน้า น้ำแข็งละลายจนหยดน้ำเกาะรอบแก้ว มือเธอเย็นชื้นแต่หัวใจกลับร้อนรุ่ม เขาบอกว่าเขามีแค่เรา เมษากระซิบ ผู้หญิงคนนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมชัดขึ้นราวกับกำลังล้อมเธอไว้ เขาพูดแบบนั้นกับเธอเหมือนกันสินะ คำพูดนั้นเหมือนเข็มเล็กๆแทงลึกในอก เมษากัดริมฝีปากจนเจ็บ เสียงฝนข้างนอกยังคงตกหนักขึ้น หยดน้ำกระทบกระจกหน้าร้านเป็นจังหวะสม่ำเสมอ หญิงสาวคนนั้นหยิบซองจดหมายออกจากกระเป๋าหนังสีดำ วางลงบนโต๊ะตรงหน้าเมษา เสียงซองกระดาษขยับเบาๆ แต่กลับชัดในความเงียบ เปิดดูสิ เมษามองหน้าผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ดวงตาของเธอมีแววสงสารปนรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่า มือของเมษาลูบซองจดหมายอย่างลังเล หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เธอค่อยๆแกะซองออก กระดาษข้างในเป็นเพียงแผ่นพับธรรมดา แต่ตัวอักษรบนกระดาษกลับพร่ามัวเพราะน้ำตาที่คลอ มันคือข้อความที่คุ้นเคย ข้อความที่เขาเคยส่งให้เธอ แต่ชื่อในนั้นไม่ใช่ชื่อเธอคนเดียว มีชื่อของผู้หญิงตรงหน้าเขียนอยู่ข้างกัน เมษาหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนอากาศในร้านหายไปหมด เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะ ดังกว่าที่เคยได้ยินมาตลอดหลายครั้งที่นัดเจอเขา หญิงสาวคนนั้นยื่นมือมาจับมือเธอเบา ฮ่าฮ่า ฝ่ามืออุ่นแตะกับมือที่เย็นเฉียบของเมษา อย่าโทษตัวเองนะ น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนจนเธอแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เมษาสบตากับหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง ในดวงตาคู่นั้นมีประกายบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ ข้างนอกฝนยังคงตกกระหน่ำ คนเดินผ่านหน้าร้านถือร่มหลากสี แสงไฟริมถนนส่องลอดกระจกเข้ามาเป็นเงาสลัว เสียงประตูร้านเปิดออก เมษาหันไปมองอย่างรวดเร็ว หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขายืนอยู่ตรงนั้นเปียกปอนไปทั้งตัว สายตาของเขามองตรงมาที่เธอ ดวงตาคู่นั้นที่ครั้งหนึ่งเคยมองเธอด้วยความรัก ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความอึดอัดที่อ่านไม่ออก เขาเดินเข้ามาใกล้โต๊ะที่เธอนั่งอยู่กับเธออีกคน เสียงรองเท้าเปียกน้ำย่ำพื้นไม้ดังแผ่ว ฮ่าฮ่า เขาหยุดยืนข้างโต๊ะสายตาสองคู่สบกัน เมษากำกระดาษในมือแน่นจนยับ ทำไม เธอพูดได้แค่คำนั้น เสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออก เขามองเธอแล้วมองผู้หญิงคนนั้น ราวกับกำลังหาคำตอบในหัวของตัวเอง หญิงสาวอีกคนเพียงยกแก้วกาแฟขึ้นจิบ รอยยิ้มบางๆยังไม่หายไปจากมุมปาก เมษามองเขาเห็นหยดน้ำฝนหยดจากปลายผมเขาลงบนพื้น เสียงหยดน้ำประสานกับเสียงฝนข้างนอก ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเคลื่อนไหวช้าลง เขาขยับปากเหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงกลับขาดหายไปกลางอากาศ มือของเขายื่นมาหาเธอ เมษาถอยตัวพิงพนักเก้าอี้ หัวใจเธอสั่นระรัวเหมือนกลองที่ถูกตีไม่หยุด เขาพยายามเอ่ยคำอธิบาย แต่สายตาของผู้หญิงอีกคนกลับตัดบทด้วยคำพูดเพียงคำเดียว พอแล้ว เสียงนั้นชัดเจนและนิ่งจนทุกอย่างหยุดนิ่ง เขาหันไปมองเธออย่างตกใจ เหมือนเพิ่งรู้ว่าทุกอย่างไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม เมษามองดูมือของตัวเองที่สั่นอยู่บนตัก ความอุ่นจากฝ่ามือของผู้หญิงอีกคนยังติดปลายนิ้ว เธอเงยหน้ามองใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอหัวเราะ ตอนนี้กลับทำให้หัวใจเธอเจ็บปวดจนชา เสียงฝนข้างนอกยังคงดังอย่างต่อเนื่อง เหมือนจะลบเสียงความคิดในหัวเธอให้หายไป เขาพูดอะไรออกมาอีกหลายคำ แต่เธอไม่ได้ยินชัด เสียงหัวใจตัวเองดังกลบทุกเสียงรอบตัว ผู้หญิงอีกคนลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่าดึงมือเธอให้ลุกตาม ฝ่ามือที่อุ่นแน่นราวกับจะยืนยันว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอยืนนิ่งปล่อยให้มือของอีกฝ่ายพยุงไว้ เขามองเธอสองคนด้วยสายตาที่สั่นไหว แสงไฟในร้านสะท้อนเงาทั้งสามบนพื้นไม้ ผู้หญิงอีกคนหันมามองเธอสบตาอย่างแน่วแน่ ไม่มีคำพูดปลอบใจ ไม่มีคำสัญญา แต่ในสายตานั้นมีความเข้าใจที่ลึกเกินกว่าจะเอ่ยออกมา เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง ในหัวเธอมีภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้น ภาพวันที่เขาจับมือเธอครั้งแรก ภาพรอยยิ้มที่เคยทำให้เธอเชื่อว่ารักนี้มีแค่เรา แต่ตอนนี้เสียงฝนข้างนอกกลับจริงกว่าคำสัญญาในวันนั้น หญิงสาวอีกคนจับมือเธอแน่นขึ้น พาเธอก้าวออกจากเงาของเก้าอี้ไม้สีเข้ม เธอได้ยินเสียงฝนดังชัดขึ้นเมื่อก้าวใกล้ประตูร้าน กลิ่นกาแฟค่อยๆจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นฝนเย็นสดชื่นที่กระทบจมูก มือของเขายังยื่นค้างอยู่กลางอากาศ แต่เธอไม่ยื่นมือกลับไปหาอีกแล้ว เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังขึ้นเมื่อเธอเปิดประตู ลมฝนพัดเข้ามาปะทะแก้มเย็นเฉียบ ผู้หญิงอีกคนยังจับมือเธอแน่นเหมือนเดิม ไม่มีคำพูดใดๆระหว่างพวกเธอ มีเพียงเสียงฝนที่เป็นพยานให้กับหัวใจที่แตกสลาย แต่กลับเต้นอย่างชัดเจนกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าเธอหันหลังกลับไปมองครั้งสุดท้าย เห็นเขายืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟสลัวในร้านกาแฟ ภาพนั้นจะอยู่ในหัวเธอไปอีกนาน แต่ไม่ใช่เพราะรักนี้มีแค่เรา หากเพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า รักที่แท้จริงไม่ใช่การรอใครที่ไม่เคยมาหา แต่คือการก้าวไปพร้อมใครสักคนที่กล้าจับมือเธอแน่นพอ ฝนยังคงตกหนักขึ้นกว่าเดิม เสียงหยดน้ำกระทบพื้นถนนดังก้องในความคิดของเธอ เธอกับผู้หญิงคนนั้นก้าวออกมาด้วยกัน รองเท้าผ้าใบของเธอเปียกชุ่มในพริบตา แต่ความอุ่นจากมืออีกข้างกลับไม่ปล่อยไปไหน ไฟถนนสาดเงาสองร่างที่เดินเคียงข้างกัน เมษาหันไปมองใบหน้าข้าง ฮ่าฮ่าหญิงสาวคนนั้นยิ้มน้อยๆ สายตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่อ่อนโยน ไม่มีคำถามไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝนที่กลายเป็นเสียงปลอบใจเธอ รถคันหนึ่งแล่นผ่านไปน้ำกระเด็นใส่ปลายขากางเกงเธอ แต่เธอกลับไม่ได้รู้สึกหนาวอีกต่อไป เธอไม่รู้จะพูดอะไรดี เธอเพียงเดินตามแรงจูงมือไปช้า ฮ่าฮ่ากลิ่นฝนผสมกลิ่นดินลอย เข้าจมูกเตือนให้เธอนึกถึงวันฝนตกครั้งก่อน ครั้งนั้นเธอยังยืนรอเขาใต้ร่มคันเดียว แต่วันนี้ร่มคันเดิมไม่ได้อยู่กับเธออีกแล้ว หญิงสาวข้างๆหยุดเดินใต้กันสาดหน้าร้านหนังสือเล็ก ฮ่าฮ่าไฟสีเหลืองอ่อนในร้านส่องลอดกระจกออกมา เธอมองเห็นเงาหนังสือวางเรียงเป็นแถวหลังบานหน้าต่างฝ้ามัว ผู้หญิงคนนั้นหันมามองเธอยิ้มเล็กน้อยแล้วปล่อยมือ เธอรู้สึกถึงความว่างเปล่าในชั่วขณะ แต่ก็มีเสียงประตูไม้เล็กๆเปิดออกแทน เสียงกระดิ่งแขวนบนประตูดังเบา ฮ่าฮ่าหญิงสาวเดินนำเข้าไปในร้าน กลิ่นกระดาษและหมึกพิมพ์ลอยมากระทบจมูกทันที เมษาก้าวตามเข้าไปช้า ฮ่าฮ่าเสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเสียงแผ่วหลังประตูไม้ ร้านเล็กๆเงียบสงบมีเพียงเสียงพลิกหน้าหนังสือ เธอมองผู้หญิงคนนั้นเดินไปตามชั้นหนังสือ ปลายนิ้วของอีกฝ่ายไล้ไปตามสันปกทีละเล่ม เมษามองแผ่นหลังของคนที่เดินนำ แผ่นหลังนั้นดูแข็งแรงกว่าที่เธอคิด หญิงสาวหยุดที่มุมหนึ่งดึงหนังสือเล่มบางออกมา เธอเดินกลับมาหาเมษา ยื่นหนังสือให้โดยไม่พูดอะไร ปกหนังสือสีขาวเรียบมีเพียงชื่อเรื่องสั้น ฮ่าฮ่าเมษารับมาด้วยมือที่ยังสั่นน้อย ฮ่าฮ่าเธอเปิดอ่านทีละหน้า เนื้อหาภายในคือเรื่องราวสั้นๆ เกี่ยวกับการเดินทาง การเริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีใครกำหนดจุดจบให้เธออีกแล้ว เธอเงยหน้ามองผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง สายตาของอีกฝ่ายบอกเธอ โดยไม่ต้องใช้คำพูด ว่าเธอไม่ได้โดดเดี่ยว เสียงฝนยังดังลอดเข้ามาตามรอยประตูไม้ กลิ่นกาแฟจากมุมร้านลอยมาเจือกลิ่นหนังสือ หญิงสาวชี้ไปที่โต๊ะเล็กมุมร้าน เมษาเดินตามไปนั่งตรงข้ามอีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่ได้รู้สึกเหมือนคนที่กำลังรอใครอีกต่อไป แต่เป็นคนที่นั่งอยู่กับใครสักคนที่พร้อมฟัง หญิงสาวข้างหน้าเรียกพนักงานเบา ฮ่าฮ่าสั่งชาสมุนไพร2 แก้ว เสียงช้อนกระทบจานรองดังแผ่วเหมือนดนตรีพื้นหลัง เธอวางหนังสือลงบนโต๊ะ สายตาของเธอยังอ่านประโยคสุดท้ายในหน้านั้นซ้ำไปมา การเดินจากคือการเริ่มต้นอีกรูปแบบหนึ่ง เธอยิ้มบางๆออกมาโดยไม่รู้ตัว หญิงสาวอีกคนยื่นแก้วชาอุ่นๆให้เธอ เธอรับมาจิบช้าๆความร้อนซึมผ่านริมฝีปากลงไปถึงอก เป็นความอุ่นที่ไม่เหมือนการกอดเขาในวันก่อน แต่กลับทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยกว่า เสียงนาฬิกาในร้านเดินเป็นจังหวะมั่นคง หญิงสาวคนนั้นเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ มองเมษาด้วยสายตาที่บอกว่าเธอไม่ต้องรีบพูดอะไร ไม่มีคำว่าต้องอธิบาย ไม่มีคำว่าต้องแก้ตัว มีเพียงตอนนี้ที่เป็นของเธอจริง ฮ่าฮ่าเมษาเอามือแตะขอบแก้วชาลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ เธอสูดกลิ่นชากลิ่นดอกไม้แห้งที่ลอยขึ้นมาจากไอร้อน ข้างนอกฝนยังตกต่อเนื่อง แต่เสียงฝนฟังดูนุ่มนวลกว่าตอนแรกที่เธอยืนรอ หญิงสาวอีกคนเลื่อนสมุดโน้ตเล่มเล็กมาตรงหน้าเธอ เธอมองหน้าอีกฝ่ายด้วยความสงสัย อยากเขียนอะไรไหม เสียงนั้นถามแผ่วเบา เมษามองปากกาเล่มเล็กบนโต๊ะ เธอไม่รู้จะเริ่มเขียนอะไร แต่เธอก็ยื่นมือไปจับมัน กระดาษหน้าขาวรอคำของเธออย่างเงียบงัน มือเธอเริ่มลากตัวอักษรทีละคำ เริ่มจากชื่อของเธอเอง ตามด้วยคำสั้นๆที่เธอไม่เคยกล้าบอกตัวเอง ฉันจะไม่รอใครที่ไม่กลับมาอีกแล้ว น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนมุมกระดาษ หญิงสาวอีกคนเอื้อมมือมาวางบนหลังมือเธอ ฝ่ามือที่อุ่นนั้นบอกเธอว่าเธอไม่ต้องเขียนทุกอย่างวันนี้ แต่เธอจะมีที่ให้เขียนได้เสมอ เธอยิ้มทั้งที่น้ำตาไหลอยู่ หัวใจที่เคยเจ็บปวดเหมือนได้พื้นที่หายใจอีกครั้ง เสียงฝนยังคงซัดกระทบกระจกหน้าร้าน แต่ในร้านมีเพียงเสียงช้อนกวนแก้วชา เสียงพลิกหน้ากระดาษ เสียงลมหายใจที่ค่อยๆเบาลง หญิงสาวคนนั้นมองเธอด้วยแววตาที่ไม่มีคำถาม เหมือนรู้ว่าเรื่องราวที่เจ็บที่สุดบางทีก็ไม่ต้องพูด แค่มีใครนั่งอยู่ด้วยก็เพียงพอ เมษาวางปากกาลูบหลังมืออีกฝ่ายเบา ฮ่าฮ่าไม่มีคำว่าขอบคุณ ไม่มีคำว่าขอโทษ มีเพียงการนั่งอยู่ด้วยกันใต้แสงไฟสีอุ่น เสียงฝนยังคงเป็นเพื่อนในค่ำคืนนี้ เธอหันไปมองหน้าร้านอีกครั้ง เห็นผู้คนเดินผ่านไปมาอย่างรีบเร่ง แต่ในร้านเล็กๆนี้ เวลาเหมือนหยุดนิ่ง หญิงสาวอีกคนหัวเราะน้อย ฮ่าฮ่าเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังอย่างไม่เร่งรีบ เมษาฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้างกว่าที่เคย ถ้อยคำบางคำตกกระทบหัวใจเธอเหมือนหยดฝนบนพื้นดินแห้ง คืนที่เคยหนาวกลับไม่หนาวเท่าเดิมอีกแล้ว เมื่อมีใครสักคนพร้อมเดินไปด้วยกัน แม้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกอีกหรือไม่ แต่คืนนี้เมษารู้แล้วว่ารักนี้มีแค่เรา ไม่ใช่กับเขา แต่คือกับตัวเธอเอง และคนที่กล้าจับมือเธอในวันที่เธออ่อนแอ เสียงฝนยังคงตกดังต่อไป แต่หัวใจของเธอกลับเงียบสงบกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าเมษานั่งฟังเสียงฝนที่กลายเป็นเหมือนเพื่อนสนิท เสียงหยดน้ำที่เคยทำให้เธอรู้สึกเหงา ตอนนี้กลับคล้ายเสียงเพลงกล่อมหัวใจให้สงบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง หยาดฝนเกาะกระจกเป็นสายยาว ไฟถนนสะท้อนบนหยดน้ำระยิบระยับเหมือนแสงดาว หญิงสาวข้างเธอเอื้อมมือเปิดหนังสืออีกเล่ม หน้ากระดาษค่อยๆเปิดออกเผยตัวอักษรเรียงกันอย่างอ่อนโยน เธอชี้ให้เมษาดูประโยคหนึ่ง บางทีฝนก็ตกเพื่อให้เราได้ล้างหัวใจตัวเอง เมษาอ่านประโยคนั้นซ้ำสองครั้ง คำง่ายๆแต่เหมือนปลดล็อกบางอย่างในใจ เธอหลับตาลงชั่วครู่ สูดลมหายใจลึก ฮ่าฮ่าไอชาหอมอวนในลำคอให้ความอุ่นที่ไม่รีบร้อน เสียงฝนยังคงรินลงไม่หยุด หญิงสาวข้างเธอหยิบปากกาขึ้นมาอีกครั้ง เขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดาษโน้ตแผ่นเล็ก แล้วส่งให้เมษา บนกระดาษมีเพียงประโยคสั้น ฮ่าฮ่าอย่าให้ใครนิยามว่าความรักของเธอควรเป็นยังไง เธออ่านแล้วรู้สึกเหมือนหัวใจถูกปลดพันธนาการ น้ำตาซึมขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่มีรสขม มันกลับอุ่นและเบากว่าที่เคยรู้สึก เมษาหัวเราะในลำคอเบา ฮ่าฮ่าหญิงสาวอีกคนยิ้มกลับมา เธอหันไปมองชั้นหนังสือที่วางเรียง หนังสือแต่ละเล่มคือเรื่องราวของใครบางคน เหมือนความรักของเธอที่เคยเป็นเพียงบทหนึ่ง ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะเริ่มบทใหม่ หญิงสาวข้างเธอลุกขึ้นเดินไปหยิบหนังสืออีกเล่ม เธอกลับมานั่งเปิดหน้าแรกให้เมษาดู รูปภาพในนั้นเป็นภาพถนนที่เปียกฝน ภาพง่ายๆแต่ดูอบอุ่นอย่างประหลาด เมษาจ้องมองภาพนั้นนาน เธอเห็นตัวเองเดินอยู่ในภาพนั้น แต่เธอไม่ได้เดินคนเดียวอีกแล้ว มืออุ่นข้างเธอวางบนโต๊ะหันฝ่ามือขึ้นเหมือนชวนให้จับอีกครั้ง เมษามองมือคู่นั้น นิ้วเรียวยาวที่เคยจับเธอไว้ตอนออกจากร้านกาแฟ เธอค่อยๆวางมือลงไปทับ ความอุ่นแผ่ซ่านถึงอกจนเธอรู้สึกอยากหายใจลึก ฮ่าฮ่าหญิงสาวอีกคนเล่าเรื่องราวของเธอเองให้ฟัง เรื่องราวของการรอใครสักคนที่ไม่เคยกลับมา เรื่องราวของการก้าวออกจากความเจ็บปวดแบบเดียวกัน เสียงของเธอนุ่มและสม่ำเสมอ เหมือนสายฝนที่ตกไม่หยุดแต่ไม่เคยทำร้ายใครจริง ฮ่าฮ่าเมษานั่งฟังโดยไม่พูดแทรก ทุกคำคือภาพสะท้อนตัวเองในอดีต เธอเริ่มหัวเราะออกมาได้ทีละน้อย หัวเราะกับความเจ็บปวดที่กลายเป็นเรื่องเล่า หญิงสาวอีกคนหัวเราะตามเบาแต่จริงใจ เสียงหัวเราะสองคนปนกับเสียงฝนด้านนอก สร้างบรรยากาศที่ไม่มีใครทำลายได้ เวลาผ่านไปทีละนาที แก้วชาที่วางอยู่เริ่มเย็นลง แต่ความอุ่นในใจกลับชัดขึ้นกว่าเดิม หญิงสาวคนนั้นหยิบกระดาษโน้ตอีกแผ่น คราวนี้เธอวางปากกาให้เมษา เขียนอะไรไว้ให้ตัวเองหน่อยสิ เมษาหยิบปากกามือยังสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคงขึ้น เธอเขียนคำแรกลงบนกระดาษ ฉันจะรักตัวเองให้มากกว่าที่เคยให้ใคร หญิงสาวอีกคนพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่าเหมือนยืนยันว่าคำนี้ถูกต้องที่สุด เสียงฝนยังไม่หยุด แต่ตอนนี้มันไม่ได้ทำให้เธอหนาวอีกต่อไป เมษาหันมองกระจกหน้าร้าน เห็นเงาตัวเองนั่งอยู่ในมุมเล็ก ฮ่าฮ่ามีมือของใครอีกคนวางอยู่เคียงข้าง ภาพนั้นสั่นไหวเพราะหยดฝนบนกระจก แต่กลับมั่นคงในหัวใจเธอ หญิงสาวข้างๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดเพลงเบาๆให้คลอในร้าน เสียงกีตาร์โปร่งลอยคลอไปกับเสียงฝน เมษาพึมพำตามเนื้อเพลง คำง่ายๆที่เธอไม่เคยกล้าร้องออกมาดัง ฮ่าฮ่าหญิงสาวอีกคนพยักหน้ายิ้มให้ เธอไม่พูดอะไรนอกจากนั่งฟังด้วยใจจริง มือที่กุมกันไว้ยังคงอยู่ตรงนั้น เมษามองปลายนิ้วตัวเอง สังเกตว่าเธอไม่ได้หนีบมันแน่นเพราะกลัวอะไรอีกแล้ว เสียงฝนข้างนอกเริ่มเบาลงทีละน้อย เหมือนฟ้ากำลังอ้าแขนให้เธอเดินต่อ หญิงสาวคนนั้นลุกขึ้นเดินไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ เมษานั่งรอเธอหันมองหนังสือที่อ่านค้างไว้ นิ้วเธอลูบไปตามหน้ากระดาษ คำบางคำสะกิดหัวใจเธอเหมือนหยาดฝนแรกที่ตกใส่แก้ม หญิงสาวกลับมาหยิบเสื้อคลุมในมือ เธอสวมมันให้เมษาอย่างแผ่วเบา ไหล่ของเธออุ่นขึ้นทันที ประตูไม้เล็กเปิดออกอีกครั้ง เสียงกระดิ่งดังคลอไปกับเสียงฝนที่เพิ่งซา เมษาลุกขึ้นยืนมองหน้าร้านที่เหมือนเป็นที่พักหัวใจ เธอสูดลมหายใจลึก ฮ่าฮ่าแล้วก้าวออกไปพร้อมมืออีกข้างที่ยังจับแน่น นอกเหนือจากเสียงฝนที่กำลังหยุด เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ถนนข้างนอกยังเปียกน้ำ ไฟถนนสะท้อนแสงเป็นทางยาว เธอกับผู้หญิงคนนั้นเดินเคียงกันบนฟุตบาท ไม่มีร่มแต่ไม่มีใครรีบหนีฝนอีกแล้ว เมษาเงยหน้ามองฟ้าที่เริ่มเปิด กลิ่นฝนยังอวนในอากาศ แต่ไม่ทำให้ใจเธอหนัก เสียงน้ำไหลตามรางน้ำฟังดูเหมือนบทเพลงปลอบโยน เธอหันไปมองหญิงสาวข้าง ฮ่าฮ่าแววตาที่สบกลับมาคือคำสัญญาที่ไม่มีคำพูด ว่าความรักครั้งนี้จะไม่มีใครถูกทิ้งไว้กลางฝนคนเดียวอีก เสียงล้อรถวิ่งผ่านเสียงหัวเราะสองคนผสมกับเสียงฝีเท้า เธอรู้แล้วว่าถนนเส้นนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะครั้งนี้เธอจะเดินด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง แม้จะยังเปียกฝนบ้างเป็นบางที แต่จะไม่มีวันที่เธอเปียกฝนอยู่คนเดียวอีกต่อไป เมษากับหญิงสาวเดินเคียงกันไปตามถนนที่ยังเปียกชื้น ไฟถนนส่องประกายบนแอ่งน้ำเล็กๆที่สะท้อนเงาสองร่าง เสียงฝนที่เพิ่งซาลงทิ้งกลิ่นสดชื่นในอากาศ เธอหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทาง หยดฝนสุดท้ายร่วงหล่นจากปลายใบไม้ กระทบไหล่เธอเบาๆเหมือนคำอำลาของพายุเมื่อครู่ เมษาหันไปมองใบหน้าข้าง ฮ่าฮ่าหญิงสาวยิ้มตอบด้วยสายตาอ่อนโยน มือที่กุมกันไว้ยังคงอุ่นและมั่นคง หัวใจที่เคยแตกสลายถูกเชื่อมด้วยความเข้าใจ ด้วยคำปลอบโยนที่ไม่ต้องเอ่ยออกมาเป็นคำพูด เสียงรถที่แล่นผ่านไปมา เสียงลมพัดต้องปลายผมเธอ ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะดำเนินต่อไปตามเวลา แต่ในหัวใจเมษาเวลาที่หยุดนิ่งกลับเดินต่อได้อีกครั้ง เธอสูดลมหายใจลึก ฮ่าฮ่าปล่อยให้กลิ่นดินเปียก และลมหายใจอุ่นของค่ำคืนนี้ ซึมลึกเข้าไปในความทรงจำ เธอไม่ได้หันกลับไปมองทางเดิมอีก ไม่มีร้านกาแฟ ไม่มีเก้าอี้ไม้ ไม่มีเงาของใครที่ยืนรออยู่ในฝันอีกแล้ว เมษาก้าวเดินไปข้างหน้า ฝีเท้าของเธอไม่สั่นเหมือนวันนั้น มือข้างหนึ่งยังจับมือใครอีกคนไว้แน่น และหัวใจของเธอก็จับมือกับความหวังอีกครั้ง แม้คืนนี้ฝนเพิ่งหยุดตก แต่เช้านี้ของเธอเพิ่งเริ่มต้น รักนี้มีแค่เรา และเราในคืนนี้ คือเธอที่รักตัวเองได้อย่างเต็มหัวใจอีกครั้ง